สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ คลิปนี้เนาะ นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของพลังงาน Ennergy ของคุณนะตอนนี้กันนะคะ ซึ่งจะใช้การอ่านไพ่ทาโรตนะคะ ทาโร่เนาะ หรือไพ่ยิปซีก็ได้นะคะ พร้อมกับตัวอักษรฮินดีนะคะ ซึ่งตัวอักษรนี้เนี่ย จะเป็น แทนพลังงานจักระของคุณนะคะ ว่าคุณอยู่ในอันดับขั้นไหนพร้อมด้วยนี่นะคะไพ่อีก3ใบเนาะที่แม่หมอฮิปเปิดไว้แล้ว จะพูดถึง สิ่งที่คุณจะพลังงานที่จะเจอ ต่อจากนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพลังงานที่เป็นพลังงานอนาคต อันนี้เป็นพลังงานของคุณ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะเจอในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าตามหน้าไพ่นะคะ มี5ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบเนาะ ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ย คุณกำลังโฟกัส สิ่งที่ มันอยู่ภายนอกอะค่ะ มากกว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณ 1 คุณอาจจะโฟกัส ในเรื่องของการงานมากกว่าความรัก แล้วการงานน่ะทำให้คุณผิดหวังเนาะ แล้วมันเหมือนกับคุณโฟกัสอยู่กับแต่กับงานนะคะ จนลืมโฟกัสในเรื่องของความรักก็ได้ หรืออีกในนึงอาจจะเป็นในเรื่องของความรักโดยตรง อาจจะโฟกัสคนที่อายุน้อยกว่าแล้ว คุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตอบโจทย์คุณมาก ไม่ได้ตอบโจทย์คุณเหมือนกับที่คุณคิด มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบผิดหวังเศร้า รู้สึกเสียเวลากับการโฟกัสผิดจุดนั้นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคำพูดของผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณด้วย แล้วก็เป็นในเรื่องของการงาน หลักๆเลยจะเป็นเรื่องการงานแล้วก็ความรัก แล้วก็คำพูดของผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นในเรื่องดีของคุณก็คือคุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรักเนี่ย ความรักก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีผู้ให้คำแนะนำให้กำลังใจเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณนะคะ ซึ่งข้อดีของคุณเนี่ยคือคุณเป็นผู้ที่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านเนาะ ส่วนพลังงาน Ennergy คุณนะคะ ถ้าดูตามอันนี้เป็นอักษรฮินดีนะคะ เป็นอักษรแทนพลังงานจักระ ซึ่งอักษรนี้เนี่ยจะเป็น จักระสวาธิฐานนะคะ จักระนี้เนี่ยจะ เน้นในเรื่องของความรู้สึกเนาะ สิ่งที่คุณจะเจอพลังงานที่คุณจะเจอในอนาคตนะคะเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะคุณจะได้เจอ รักแรกนะคะหรือเป็นความรักที่คุณอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตอะมันจะไม่ใช่รูปแบบเดิมเลยที่คุณจะเจอจะเป็นความรักครั้งใหม่หรือถ้าเกิดใครเพิ่งเจอเนี่ยก็จะเป็นรักแรกเนาะรักแรกของคุณซึ่งมันจะมีความรู้สึกที่มันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไม่สามารถควบคุมความคิดการแสดงออกความรู้สึกมันจะมี passion ต่อกัน ค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งคุณควบคุมไม่ได้เนาะนะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะคะถ้าเกิดตามพลังงานจักระของคุณนะคะคุณจะได้เจอรักแรกหรือความรักครั้งใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนไม่ใช่รูปแบบเดิมๆที่เคยเจอมาในชีวิตนะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะจะเป็นอาจจะเป็นในแบบ รูปแบบความสัมพันธ์ลักษณะของคุณก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับหน้าไพ่ที่จะขึ้นเนาะ7ถ้วยนะคะแฮงแมน แล้วก็5ไม้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะ7ถ้วยเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1คนนะคะที่เข้ามาชื่นชอบคุณหรือคุณอาจจะได้เจอผู้คนที่หลากหลายขึ้นซึ่งคนคนนี้เนี่ยที่คุณจะเจอนะคะถ้าไอ้รักแรกของคุณเนี่ยไอ้รักแรกหรือรักที่ไม่เหมือนใครเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่ เป็นคนที่กดดันตัวเองนะคะแต่อยู่ได้อะเขารู้สึกเขาชิลอะ คือเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งค่อนข้างมากนะคะก็คือเขาเนี่ยเป็นคนนิ่งๆเฉยๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่จริงจัง ถ้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วอะเขาจะจริงจังมากเลยจนบางทีเนี่ยทำให้ ผู้คนรอบข้างหรือคนที่มองเห็นนะรู้สึกอึดอัดแทนเนาะแต่เขารู้สึกแบบสบายๆอะรู้สึกมันเป็นตัวตนเขานะคะแล้วก็คนนี้เนี่ย หนึ่งไม่คุณก็เขาเนาะเขาอาจจะมีคนเข้ามา แย่งชิงอาจจะแบบ <laughs> มีคนเข้ามาชอบเขาเยอะนะคะอะไรประมาณนี้ชอบเขาเยอะแล้วก็มีคนแบบเตรียมไฟเพื่อแย่งเขาอะไรประมาณนี้หรือถ้าเป็นในกรณีของคุณน่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าคุณน่ะอาจจะมีคนที่เข้ามาให้เลือกเยอะแล้วก็ต้องการคุณมากๆเนาะอาจจะด้วยว่าคุณมีเสน่ห์ที่มันเป็นเสน่ห์ที่แบบ น่ารักน่ารักปนเซ็กซี่อ่ะคุณ มันเป็นเสน่ห์แบบนั้นนะเลยทำให้คนเข้ามาเยอะหรือเป็นตัวเขาก็ได้นะคะรักแรกที่คุณจะเจอหรือรักที่คนคนนี้ที่คุณจะเจอค่ะเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบน่ารักเนาะแต่ก็แอบเซ็กซี่นิดนึงนะคะก็จบคำทำนายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะ